ตอนนี้ผมจะมาแจก line นะฮะ แล้วก็เฟซของผมนะฮะ เริ่มที่เฟซก่อนเลยนะฮะ รอสักพักครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีเพื่อนเลยนะฮะ ส่วนชื่อเฟซของผมนะฮะก็นี่ครับ คนไทยแคสเกมนะฮะ คนไทยแคสเกมโอเค มาที่ line นะครับ มาที่ line นะฮะ line มาแล้ว โอเค มาที่ line โปรไฟล์นี่ ID ผู้ใช้นะฮะ นี่ ID ผมนะ ทำไมผมอยากรู้ว่าทำไมมันกดเข้าไปไม่ได้นะฮะโอเค นี่ครับ AUM AUM 1209ให้เวลาดู 15 วิ 1 2 3 4 5 10 11 15 โอเคนะฮะ หมดเวลาดูแล้ว โอเค ก็แค่นี้แหละ มาแจก line แล้วก็เฟซเฉยๆนะฮะ โอเค บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ